เหนียวหอมต้นเตี้ย น่าน 59 ตอบโจทย์เกษตรกร
การเพาะปลูกข้าวเหนียวในพื้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในฤดูนาปี มักพบปัญหานานับประการ ไม่ว่าจะเป็นโรคต่างๆ ต้นข้าวหักล้ม และค่าจ้างแรงงานที่สูงด้วยครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว นักวิจัยจึงได้พัฒนาพันธุ์ข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ย ต้านทานโรคไหม้และโรคขอบใบแห้ง ที่สามารถใช้เครื่องจักรกลในการเก็บเกี่ยวได้ค่ะ
สวทช ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา พัฒนาพันธุ์ข้าวเหนียวหอมน่าน 59 ที่มีความต้านทานโรคไหม้และโรคขอบใบแห้ง ข้าวสุกมีความนิ่มนวลและมีกลิ่นหอม ข้าวเหนียวหอมต้นเตี้ยพันธุ์น่าน 59 มีความสูงประมาณ 110 เซนติเมตร สามารถทนทานต่อแรงลม ให้ผลผลิตเฉลี่ยประมาณ 600-700 กิโลกรัมต่อไร่ และในพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ สามารถให้ผลผลิตกว่า 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดน่านได้ทดลองปลูก และได้ผลผลิตเป็นอย่างดี วิจัยและพัฒนาโดยไบโอเทค สวทช.